สาธุ โอ้อนุโมทนาบุญได้แล้วผูกแขนนาคกันมานี่
ให้พ่อพามผูกแขนให้ก่อน
หิเนนะพรหมจริเยนะอุปัชชติ มัชชิเมนะเดวัตตังอุตเมนะวิสุทชติ ฝ่ายเส้นนี้เป็นฝ่ายมงคลพระอินยน ฝ่ายเส้นนี้เป็นฝ่ายมงคล พระพุทธเจ้าออกมาผูกแขนหลานให้เจ้าบวชนั่นๆเป็นพระเถระเจ้าให้พระเป็นพระผู้เฒ่าผู้ทรงคุณคนมาหนุนทุกคำเศร้าให้ได้สอนลูกเต่าพ่อแสนคนทศพลอันพันแพ้วคือพระไตรปิฎกแก้วให้เลื่อนไหลนำสัตว์ไปคำโลกให้พ้นโอคาสงสาร
ยาม ไป FC มี มด มีไฟสดหลายดอก
ให้ไปถึงพระนิพพานด้วยกันทุกคนทุกตนก็ข้าเท
เมียนประ นงกระเป๋าจะได้นะ
ินสา
ประนะ
เนี่ยเราดีภาพมันกับภาพเบาแล้วครับพ่อคุณแม่ผูกแขนพามครับมัน
ให้ตะเมียนเจริญ
มาครับ
น้องโอน
พ่อคุณแม่ผูกก่อนครับมาคุณลุง
บอก
คุณป้าผูกแขนพามครับ
บองท่านตะกด นี่แตรนู้ เต้าไง เต้าน้ำตะกด จำเธออันนี้รู้ซ้ำ
ก็โดย
กดประในเมียนพระเจริญ
เต้เมียนเต้
นะเปลี่ยนไป ใครจะเมียนมันปีเปิ้น
เต้งวดนี้ให้เอาหนังโอ้ยงวดนี้ให้เอาหนังโอ้ยกิน
อันนั้นยั่วพอง เอ๋นอนยั่วยะยามบ้านตรงนี้ จิลเตือนมันจะ
เป็นเมียน
ใจจะกดอะไร
พาเพิ่นว่าถ้าเพิ่นได้เป็นพยาบาลเพิ่นจะมารับใช้องค์ปู่กันกับผมนี่แหละเพิ่นว่าครับแม่นบ่พ่อพาม ว่าสั้นแล้วเอ้าว่าเต็มปากเลยมันเนาะ
ประเต็นเมียนเจริญบ่
ใช่มาปัดเต็ม
เอาวางให้จานนึง ให้อยู่ดีมีแห้งให้สมปรารถนาเนาะคุณพามเนาะ ให้ได้เป็นพยาบาลสมใจปรารถนาด้วยครับเด้อ ครับ อ่ะผูกแขนพามเลยครับ ผูกแขนพามเนาะไอ้ผูกแขนนาคพูดทีนะ
นาคนาค <laughs> ผูกแขนนาคผูกแขนนาคยังไม่ได้เป็นพระ บรรยากาศเริ่มเย็นแล้ว
เริ่มเย็นแล้ว
ตอนนี้ลุงช่างก็จะผูกแขนนาคแล้ว
ไม่เหยียบตะลมาตรอง ไม่มาเยอะเอ็มมาตรองไอ้ทุนตรองได้อยู่
ยิงเขากล้องก็ยังไม่ถูก
เพื่อพระไปឆ្នាំ យក
จ้า
តលណាយកអុយមកដាក់ត្រង់ไอ้โกนนะ
โอเค โอเคที่จะถ่ายให้ถึง8 นาที
យកតលមកត្រង់ដៃមកយ៉ាង
อย่างที่คุยกันไว้แหละ ตั้งใจ 15 มื้อ
ลูกដាក់ ប្រាក់ ចុះឯងបងអុយគុណ អ្នកដាក់ ប្រាក់ចុះឯង
อย่าดูหลายๆกันก็ดี เป็นไปได้บ่ต้องสึกเด้อ
ใช่เขากล้องลงเลยนะ
สาธุ
คือแห้งแท้
หาขันมานี่
หาคันนะ
ใช่ครับ เอาเรื่องให้เอาไว้
ลุงช่างบอกว่า ถ้าบวชแล้ว ร่ำเรียนดีก็ไม่ต้องซื้อ พอดีนาคบอกฮึ ฮึแห้งเลยพี่น้องเอ้ย
ข้าวว่าอะไร
อืม
คันเลยเนี่ยลุงเอาไปไว้ให้เลยนะคันขาวอะ นึกว่าบ่เห็นเลย
ถ้าเป็นผู้ใหญ่บ้านใครจะให้สู้ขวัญให้มาเนี่ยผมบอก ให้ผมไปสู้ขวัญให้บอกคุณพาม
ให้ผู้เฒ่าผู้แก่ก่อนผู้เฒ่าผู้แก่ผูกก่อน ค่ะ อืม ผูกแขนให้นาค
ในที่สุดก็มืดนะ ในที่สุดก็มืดนะ
แม่พี่แอนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
คนสวย
ค่ะ
ป้า เมื่อคืนนี่จอบเบิ่งเพิ่นมัดผ้าอยู่เอาไป ใครอยู่ดอกตกลงมากับคนน้อยเพิ่น
เออ กินดีคอลลาเจนดีรู้สึกว่าดีขึ้นเนาะ น้ำมูกไม่ไหลเยอะเหมือนเมื่อวาน
มาด้วยอยู่ในรถ
โอ้ดีคอลลาเจนดีจริง
ผู้เดียว เพิ่นอยู่ในรถเพิ่นไม่ลงมา
ได้หลาน
มาเด้อควรเอ่ยนั่งพับเพียบกันจนจบรายการคัสละมีรอด อันที่ลุกมากกับ
ทุกท่านนะครับขอบพระคุณผู้นำชุมชน ทั้งสามหมู่บ้านนะครับ หมู่8บ้านสรศรีผู้ใหญ่วณิช นะครับ แล้วก็หมู่5ผู้ใหญ่เทิดศักดิ์บุญวิเศษนะครับ ผู้นำชุมชนหมู่5แล้วก็ ผู้ใหญ่เหมาผู้ใหญ่ยุทธศักดิ์คุณมี ผู้ใหญ่บ้านผู้นำหมู่6
ไม่เขาแค่สะกิดเฉยๆสะกิด
นะครับบ้านจำปา จำปาดงแล้วก็จำปาดงเหนือนะครับ ทั้งสองหมู่ นะครับที่ให้เกียรติ มาร่วมงาน อุปสมบท
อ้าวพี่น้องเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บ
พระ ถ้าเรียงลำดับก็จะเป็นลำดับที่ หลานลำดับที่หนึ่ง นะรองจาก ลุงพล นะครับ ก็ซึ่งเป็น ลูกของ ย่าพานะครับ ก็พ่อผู้ให้กำเนิดก็เป็นลุงเสือ
ไม่มีลูกผู้ชายได้บวช
หรือนายสมพร
ได้บุญใช่ค่ะ ถูกแล้วค่ะ ได้บวช
ชื่อนายสมพร
ได้
ชื่อเดียวกันกับ
เนาะแอน
ภรรยาผมชื่อสมพรเหมือนกัน
เพราะเราไม่มีลูกผู้ชาย
นะครับ
เดี๋ยวให้ผู้เฒ่าผู้แก่
ผู้ชายอะไรก็ไม่รู้ชื่อสมพร
<laughs> อืม
นะครับวันนี้ก็เป็นวัน
กล้องของภาษามั้ง สีนี้
มหามงคล
เออ
นะครับอีกวันหนึ่งที่วังปู่ปาริจิตนาคราช ลุงพลป้าแตน พร้อมด้วยยูทูบเบอร์และก็ FC ทั่วโลก นะได้ร่วมกันเป็น เจ้าภาพ ในการ อุปสมบท ต่อไปก็คงจะเรียกว่าเป็น ครับผม สาธุครับคุณแม่ครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ
อ่ะ
ก็ต้องขออนุโมทนานะครับบุญกับ
เดี๋ยว
FC นะครับทุกท่าน
เดี๋ยวแอน ไปผูกแขนให้หน้าก่อนเด้อพี่น้อง
นะที่ร่วมกัน ทำให้งานนี้นะครับเกิดขึ้นได้นะที่วังปู่ปาริจิตนาคราช นะวันนี้เราตั้งทั้งกองบุญกองบวช นะพรุ่งนี้ก็ คงจะเป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะต้องตื่นเช้านะครับ นะตั้งแต่6 โมงเช้า นะ ปกติผมตื่น 5:30 นะ พอตื่น 5:30 ปุ๊บ นะช่วงนี้อากาศมันหนาวนะครับนะผ้าห่มเราต้องใช้ผ้าห่มให้เป็นประโยชน์ มากที่สุด เอ๊ะพี่นวัดหายไปไหนแล้วเนี่ย อ๋อพี่นวัดไปส่งพราหมณ์ อ๋อ ได้ยินว่าพ่อพราหมณ์เพิ่งจะลงแข่ง ผู้ใหญ่บ้านบ่ ผู้ใหญ่บ้านไหนผู้ใหญ่เมา โอ้ผู้ใหญ่บ้านบ่อแก้วโอ้คือบลงอบจรถผมว่า หน้าตาน่าจะให้อบจเนาะ <laughs> นะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณพ่อพราหมณ์นะครับที่ ทุกครั้งที่เรา นะครับมีงานเกี่ยวกับ งานบุญนะครับเราก็จะ เชิญพราหมณ์นะครับมา ทำพิธี นะก็ถือว่าศักดิ์สิทธิ์นะครับศักดิ์สิทธิ์ทุกครั้ง นะ อย่างเราจัดทำบายสี ให้ยายสมรกลับบ้านอย่างนี้นะครับ ปรากฏว่ายายสมรนะครับนึกถึงบายสีของพ่อพราหมณ์ นะ บอกว่าถวายบายสีแล้วเนี่ยทำบายสีสู่ขวัญให้แล้วเนี่ย นะจะมาอยู่ที่วังปู่ไม่ได้นะ <laughs> นะถือว่าส่งแล้วนะส่งยายสมรกลับบ้านนะยายสมรบอกโอ้ยไม่น่ารับเลยวันนั้น <laughs> รู้ว่าจะมาอยู่ไม่ได้นะแต่ก็เที่ยวไปเที่ยวมาได้นะครับยายสมร นะเป็น ผู้ใหญ่อีกท่านหนึ่งนะที่อยู่กับลุงช่างผสมผักมานาน นะอยู่ตั้งแต่นู้นนะอยู่ที่กกอก นะมาจนถึง มาที่จำปาดง นะก็มาอยู่ด้วยกันอยู่ พักใหญ่ๆนะ สุดท้ายท้ายที่สุดเนาะยายสมรก็ทนแรงคิดถึงบ้านไม่ไหวนะ บ้านหลังใหญ่หลังโตนะแต่ไม่มีคนอยู่ นะ สุดท้ายก็ต้องกลับไปดูแลบ้านนะ ส่วน YouTube คนอื่นๆนะที่ยังอยู่นะครับที่ยังอยู่ นะก็เอาแบบอย่างยายสมร ก็ได้นะครับเอาแบบอย่างยายสมรก็ได้นะ ใครที่ เหนื่อยแล้วนะ หรือว่าพอแล้วอะไรประมาณนี้นะ ก็บอกเนาะ เดี๋ยวเชิญพ่อพราหมณ์มาอีกนะ รายต่อไปนี่ก็อยากให้เป็นย่าอาชีนี่แหละ แต่ย่าอาชีบอกไม่ได้ ย่าอาชีบอกไม่ได้ ยังมีงานลำอยู่ ตราบใดที่ยังมีงานลำอยู่ย่าอาชีจะไม่ยอมกลับบ้าน
ผูกแขนนาคเรียบร้อยแล้วนะคะจ้ะ นะคะ ก็สุดปลื้มนะคะจ้ะสุดปลื้มใจ
ผูกเยอะๆเด้อ
ค่ะ
ผูกแขนนะใส่
ปลื้มใจกับนาคนุเนาะ
ไอ้นี่ให้พระเพิ่นเยอะๆเด้อ
นะคะถึงแม้เราไม่มีลูกผู้ชายเราก็ได้ทำบุญนะคะ กับนาคนุนะคะจ้ะ จ้ะ สุดปลื้มใจ
ว้าแอดมินก็มาผูกโอ้ยนะ เอ้า
โอ้แอดมินก็มาแอดมินก็มาน่ารักมาก
เห็นเขาทำอะไรก็ทำเอา โอ้
โอ้แอดมินมาแล้วแอดมินโอ้ย
นี่ใส่แบงค์ดอลลาร์ด้วยเป็นไงล่ะนี่ ดูแอดมินนะ
โอ้ย แอดมินแอดมิน
ชาวบ้านทุกท่านเด้อลุงป้านะอากินเข่าวกันเด้อ
แอดมินแอดมิน
เดี๋ยวจะมาส่งดอก
อ้าวผูกแล้ว
อีเบ้เอ้ย
อ่าฮะ
เบ้นะสาวไพ่เด้อกินเข่าวกันเด้อลุงครับเอ้ย นะป้าหนู
โอ้แอดมินผูกเป็นด้วย
นะแล้วก็
โดยแอดมินผูก
โอ้ย
ญาติๆนะที่มาจาก
ตั้งมกตั้งใจ
โอ้ตั้งใจตั้งเจอตั้งเจออ้าวหลุดแล้วแม่เอ้ย
วังเยี่ยมเด้อกินข้าวกินปลากันก่อน นะ
แม่เอ้ยผูกให้อยู่
ไปแล้วอาพี่มาจับไม้ช่วยพูดหน่อย
<laughs>
เราโฆษกเรานะ
โคศกโคศก
ครับ
<laughs>
อย่างนี้เราชอบแจ้งนะอย่างนี้น่ะ
ฮะ
พรุ่งนี้จะไหวไหมนี่
โอ้พรุ่งนี้รถแห่ด้วยนะพี่น้อง
ไปนะครับเดี๋ยวลุงส่งแขกนะครับ
โอ้สาธุ โอ้มีน้อยสาธุทำไงลูกสาธุทำไง
แอดมินเอ้าเสกคาถาให้ด้วยนะครับ
<laughs> ดูเขินดูเขินดูเขิน
อิมินาสกาเลนะ แอดมินเขาท่องได้
เออสาธุ
นะครับไหว้องค์ปู่
เก่งมาก
นะครับ
เยี่ยมเยี่ยม อืม โอ้
ครับ อันนี้ผูกแทนนะผูกแทนเสือนะครับเดี๋ยวของตัวเองต่างหาก นะอันนี้ ของเสือแบงค์500ครับ
โอ้
ของปุ๊แบงค์สีเทา
<laughs> โอ้โห
นะ ครับอนุโมทนาสาธุนะครับ
<laughs>
ให้มา100ผูกแขนให้พรเสร็จให้กลับไป100 ล้าน นะ
สาธุ
ครับ เท่าไหร่นะ ให้มาเท่าไหร่ ใบร้อยหลายใบให้กลับไปหลายล้านเนาะนะครับอนุโมทนาสาธุข้างหลังต่อคิวอยู่นึกให้ดีๆนะครับว่าจะให้กี่ร้อยนะครับ100ให้ไป1 ล้าน
สาธุ
นะครับถ้าอยากได้30 ล้านก็ได้
300
30 ร้อยนะครับ
อ๋อ <laughs>
อนุโมทนาสาธุไว้ก่อนเลยนะครับผูกแขนพ่อนาคนะครับเป็นการผูกแขนผูกเป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่มาก นะครับบางคนอยากจะบวชแทบตายก็ไม่ได้บวช นะครับเป็นผู้หญิงอยากจะบวชพระก็บวชไม่ได้นะครับเกิดมามีแต่ผู้ชายเท่านั้นนะครับเป็นคนที่มีบุญบารมีเท่านั้นที่จะได้บวช นะครับ ก็ นะครับอนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ นะครับผูกแล้วนะครับขอให้บุญกุศลนะครับที่ร่วมบุญผูกแขนผูกข้อมือนะครับขอให้ผู้ที่ผูกแขนผูกข้อมือนะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับไม่มาเบียดเบียนให้ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นนะครับผูก 100ขอให้ได้ไป1
สา
ล้านนะครับสาธุ
สา ธุ สาธุสาธุเด้อ
500ก็ได้5 ล้านนะครับ
500 ล้าน
ถ้าอยากจะได้
500 ล้าน
30 ล้านนะครับก็ต้องผูก 3,000 นะถึงจะได้
ถ้า1,000ก็ได้1 ล้านแล้วเนาะ
ถ้าอยากจะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1 5 ใบ
เออ
นะครับก็ผูกไป 3,000 นะ
เออ
นะครับพอนาคนะตั้งใจดีๆนะครับรับศีลรับพร นะครับ
ตอนนี้ป้าแตนนะ
เงินทองนะครับกว่าจะได้มานะครับเลือดตาแทบกระเด็นนะไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับบุญกุศลที่นะครับที่เราทำในวันนี้ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลสำหรับเรานะครับ ถ้าเราไม่บวช ไม่มีวันนี้แน่ๆนะเพราะเรานะครับถ้าเราไม่ได้เป็นพ่อนาคจะไม่มีใครนะครับมาผูกแขนให้เราแบบนี้ เพราะ บุญกุศลที่ย้ำอยู่นี่นะครับเป็นบุญกุศลเท่านั้น นะครับเป็นบุญกุศลเท่านั้นที่เราทำนี่มันทำเป็นบุญเป็นกุศล นะครับลูกผู้ชายนะครับต้องบวชทดแทนบุญคุณพ่อแม่ นะครับโบราณท่านไว้นะครับก่อนจะเบียดให้บวชเสียก่อน
อืม
นะครับ เขาจะบอกกันไว้อย่างนั้นครับว่าแต่งเป็นเพลง
จ้า
นะทศพลหิมพานต์ก็มาร้องไว้นะครับถ้าผมร้องเพราะๆแบบทศพลหิมพานต์ผมก็จะร้องให้ฟัง
อ๋อแม่ภูมิใจแล้ว ลูกบวช
มีลูกผู้ชาย
นะครับแต่พอดีเสียงไม่ดี นะครับก็เลยไม่ได้ร้องนะครับเดี๋ยวให้พ่อนาคร้องให้ฟังกันแล้วกันคืนนี้เนาะ
เออ
นะครับ
ต่อไปผู้ใหญ่นะผู้ใหญ่
อนุโมทนาสาธุนะครับกับท่านผู้ใหญ่หมู่6 นะครับ
ผู้ใหญ่หมู่ 6นะคะ
ตำบลกุดเรือคำผู้ใหญ่บ้านจำปาดง
พ่อครับ พ่อครับ หลังจากผูกแขนเสร็จเราจะไปทานข้าวก่อนใช่ไหม
ใช่ครับทุกท่านนะครับไปทานข้าวกันก่อนนะครับเดี๋ยวไปทานข้าวด้วยกันนะครับที่ครัวนะครับที่ครัวสมพรปาก
แล้วก็จะมา แล้วเราจะมา ฉลองกองบวชใช่ไหมพ่อ
แล้วเราจะมาฉลองกองบวชที่นี่ นะครับ
ผู้ใหญ่บางผู้ใหญ่เฮ้ยจะเพิ่งกลับนะครับเด้อขอสัก10
วันนี้
เพลงก่อนเนาะ
นะครับเดี๋ยวผู้ใหญ่เทิดร้องเพลงให้ฟังเราไม่ค่อยได้ฟังเจอแต่ผู้ใหญ่เหมาร้องเพลง นะครับเดี๋ยวผู้ใหญ่วานิชด้วยนะครับวันนี้จะร้องเพลงให้ฟังนะครับถ้าร้องเพลงให้ฟังวันนี้เดี๋ยวจะตบรางวัล
โอ้ยสาธุผู้ใหญ่วันนี้คงไม่ไหวอ่ะพ่อ
นี่ ทำไมยังไม่ได้ทำเลยยอมแพ้ซะแล้ว
อาจจะลองดูจะลองดู
นะครับ สู้เขาสิสู้ให้ได้ทุกอย่างนะครับเป็นผู้ใหญ่ต้องทำได้ทุกอย่าง ถ้าผมเองผมไม่กล้ามาเป็นผู้ใหญ่ที่นี่หรอกนะครับผู้ใหญ่เหมาเหมือนกันกับผู้ใหญ่วานิช
ผู้ใหญ่บ้านสรศรีนะคะผู้ใหญ่ปาน
พอผู้ใหญ่เหมาไม่อยู่ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันนะวัน
ผู้ใหญ่เหมาผู้ใหญ่เทิดศักดิ์
นะครับอาราธนาศีลก็ผู้ใหญ่
นะคะ
ก่อนจะลงเลือกตั้งผู้ใหญ่ต้องฝึกอาราธนาศีลให้ได้ซะก่อน นะครับถึงจะมีโอกาสได้เป็น ยังครับ พูดก่อนพูดก่อน
พูดก่อนพูดก่อน
เอาแล้วเขาไล่แล้วครับ
ตอนนี้ป้าพูดบ้างป้าพูดบ้าง เออ ป้ายึดไมค์แล้ว
เอาวันนี้อนุโมทนาสาธุกับบ่าวนุนะคะทุกคน
สาธุสาธุสาธุ
เดี๋ยวอันอยู่ในมือยิบจากคันมาอยู่บ่นะ
แมนครับผมยืมผูกก่อน
โอ้ยผูกแขนยังยืมอยู่เนาะ พี่มาจากไหนอ่ะ
อันนี้พี่ธัญนันท์เด้อ
จาก เราด้วยจากคันเหมือนกัน
พี่ธัญนันท์บนฝาก
ก็วันนี้ เป็นงานบวชเล็กๆนะคะบวชเล็กๆคือเราไม่ได้
พรุ่งนี้บวชพระก็จะมีใส่เงินในย่ามพระใหม่นะคะ
เชิญแขกเหรื่อนะคะทุกคนก็จะมีญาติพี่น้องแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่นะที่เราเคารพนะคะก็จะ
ค่ะ FC ท่านใดที่ฝากแอดแอนมาเดี๋ยวพรุ่งนี้ใส่
เชิญมาร่วมงานนะคะ
ในย่ามพระใหม่นะคะพรุ่งนี้นะคะ
ก็ งานบวชบ่าวนุนะคะเป็นทั้งกองบวช1กองแล้วก็กองบุญ1กองทั้งหมดก็2กองนะคะทุกคนนะก็พรุ่งนี้ก็จะแห่กันด้วยรถแห่นะคะรถแห่ จุดประสงค์ที่ป้าจัดงานบวชที่ลานองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะคะก็เนื่องด้วยว่าอยากให้บุญกุศล
นะครับ ก็ขอให้นะครับบ่าวนุนะครับตั้งใจ
ที่ ฮะ
บวช
โอ้
แล้วก็ตั้งใจ
ผูกแขนกันจะบอกใช่ไหมวะ
นะครับ ถือศีล
อืม
นะครับให้เป็น
สาธุนำเด้อบ่าวนุอันนี้เมื่อกี้
อะไรนะลืมเลยถ้าไม่มาก็จะจำได้อยู่นะครับว่าจะพูดดีๆอยู่
ฮะ
นะครับก็ขอให้นะครับบวชไม่ต้องสึกนะครับ
ว้าว สาธุ
ถ้าบวชได้พรรษา นะครับวัดก็เจริญรุ่งเรืองไปด้วยนะครับกฐินเข้าแน่นอนนะเอาถ้าเห็นแก่วัดก็บวชให้ได้พรรษานะครับตั้งใจอดทนเอาลูกผู้ชายไม่มีอะไรทำไม่ได้หรอกเชื่อเถอะ ลูกผู้ชายทำได้ทุกอย่างนะครับบวชแล้วก็เบียดเดี๋ยวเราก็มาช่วยกันเบียดอีกนะครับนะ
บวช
สาธุนะครับ
ไม่ต้องสึกอยากได้เมียก็แค่นึกเอา อย่าเอามาอะไรของจริงอ่ะ
ให้สึกได้ให้ได้ภาษาหนึ่งเอาแค่นี้ขอแค่ภาษาหนึ่งนะ โอเคไหมรับปากไหมครับ แค่ภาษาเดียวคือเหตุผลที่ขอภาษาหนึ่ง
ขนาด
วัดจะเจริญรุ่งเรืองไปอีกเยอะมาก
ไปผูกแขนยังติดใหม่
นะ วัดป่าห้วยบงนะครับจะได้ หลังคาโน่นหลังคานี่อีกเอาไว้รับปากไหม
เอาครับ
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 อยู่ที่บุญครับ
ผู้ใหญ่บอกว่าเอาครับ
โอเคนะขอภาษาเดียวนะครับส่วนภาษาอื่นแล้วแต่ผู้ใหญ่
เดี๋ยวนะขอผ่าน15 วันนี้ก่อน
มันอยู่ที่ใจลูกผู้ชายคิดจะทำอะไรมันทำได้หมดถ้าเราคิดจะทำนะครับไม่มีอะไรทำไม่ได้นะเชื่อไหม ครับโอเคเชื่อแล้วครับโอเค
โอเคครับหนึ่งพรรษาก็หนึ่งพรรษาครับ
โอเคเดี๋ยวแจ้งจุดประสงค์ให้แม่ FC เพื่อนได้ทราบนะว่าทำไมเราจัดงานบวชตรงลานปู่ปาริจิตนาคราชนะคะและหลายคนก็คงจะเข้าใจเจตนาป้านะคะว่า
โอ้ไฟมาแล้ว
จะจัดงานบวชที่ลานปู่เนี่ยอยากให้ปู่ได้รับรู้ด้วยนะคะว่า เราบวชนะคะตรงนี้อนุโมทนาบุญกุศลให้องค์ปู่ปาริจิตนาคราชด้วยแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลลานปู่ปาริจิตนาคราช อะไรที่เรามองไม่เห็นนะคะแล้วก็ทำบุญ กุศลครั้งนี้ให้เพื่อนมารับบุญกุศลกับเราด้วยและมีกองบุญกองบวชก็อยากจะให้พื้นที่ตรงนี้มีความศักดิ์สิทธิ์มากยิ่งขึ้นแล้วก็ มีความ สุขสบายมากยิ่งขึ้นสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในนี้นะคะ ก็อนุโมทนาบุญกับงานบวชครั้งนี้ด้วยนะคะ
สาธุ
เนี่ย
มีอีกไหมครับ
ก็จุดประสงค์หลักๆก็คือ
ไม่มีนะครับ ขอเชิญทุกท่านไปรับประทานอาหารที่ครัวนะครับ
บวชให้องค์ปู่ปริจิตรนคราชท่านได้รับรู้ด้วยทุกคน เป็นความ หลักๆเลย
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ
บ่าวนุก็ปีนี้ก็บ่าวนุเกิดปีมะโรงเนาะ